เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดที่กำลังตามล่าวันพีซทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยฟาร์มเบรีกันนะครับ วิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่เลยนะฮะทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าวิธีของผมเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า 1 เลยมันฟาร์มสบายนะครับ2ฟาร์มง่าย3เนี่ย ถึงเราจะมี stat ที่น้อยเราก็สามารถที่จะฟาร์มมันได้นะครับ แล้วก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้เองแล้วก็ใช้เป็นหลักนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นวิธีของผมเองเนาะคนอื่นอาจจะมีดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ ผมจะเอาวิธีของผมมาแนะนำให้กับทุกคนก็แล้วกันนะฮะมาทุกคนครับมาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะฟาร์มเบรีเนาะทุกคนจะต้องฟาร์มเบรีแล้วมาปลดล็อก quest ไก่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถรับภารกิจได้เยอะขึ้นนะฮะจากปกติเรารับได้1 quest ถ้าเราไปปลดล็อกไก่ตัวนี้ จนถึง ขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถรับภารกิจได้ครั้งละ5ภารกิจเลยนะทุกคนมันทำให้เราเนี่ยฟาร์มเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ NPC ตัวนี้เนี่ยเตรียมเงินมา5ล้านนะทุกคนครับ5ล้านเนี่ยคือปลดล็อก quest ทั้งหมดเลยครับก็ถือว่ามันเป็นเงินที่แพงมากๆเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะใช้เงินปลดล็อกเนี่ยอยู่ที่ 500,000เนาะทุกคนคือมันจะเพิ่มทีละ 500,000ครับรอบแรก 500,000 รอบที่2 1ล้านรอบที่3เนี่ย1.5 ล้านแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่2ล้านนะครับทุกคนครับ หรือใครที่แบบว่าเตรียมมาครั้งเดียวเลยก็ได้แต่ผมแนะนำให้มาทีละ500,000นะครับทุกคนครับมันจะ เพิ่มเงินให้เราเรื่อยๆเนาะถ้าเรามาทีเดียวเนี่ยเราต้องลำบากมากๆเลยนะกว่าจะฟาร์มได้5ล้านนะครับ สำหรับการฟาร์มเงินแล้วมาปลดล็อก quest ไอตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอแยกมาให้แล้วเนาะสำหรับมือใหม่นะครับเอาวิธีของผมเนี่ยไปใช้กันได้เนาะโอเคหลังจากที่เรารับภารกิจได้5ภารกิจแล้วใช่ไหมทุกคนที่แรกเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับก็คือมารินฟอร์ดนะทุกคนคือว่ามารินฟอร์ดเนี่ยนะครับเป็นที่ที่ยอดฮิตมากๆเลยเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าเลยนะครับแต่ผมคิดว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยไม่น่าจะฟาร์มมารินฟอร์ดกันแล้วแหละทุกคนน่าจะไปฟาร์มที่อื่นกันหมดแล้วนะครับ แต่ใครที่เล่นมาแบบแรกๆเลยเนี่ยกับแบบกลางๆแล้วนะครับก็แนะนำเป็นมารินฟอร์ดครับทุกคนเพราะว่า มารับ quest ได้ทีละนี่เลยครับทุกคน quest ละ 250,000 นะครับ 5 quest เนี่ยเราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ1.4 ล้านถึง1.5 ล้านเลยนะทุกคนคือแบบว่ามันได้เยอะมากๆ แล้วก็ในการฟาร์มจุดนี้เนี่ยผมแนะนำให้มายืนตรงนี้ครับ ยืนติดป้อมปืนใหญ่เลยนะ skill ที่ผมอยากจะแนะนำในการฟาร์มตรงนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำเป็น skill อะไรก็ได้ครับ เช่นผล Phoenix ผลซัน ผลแมกมาผลไฟหรือผลอะไรก็ได้ครับทุกคน หรืออาจจะไม่ใช่ผลก็ได้ อาจจะเป็น skill ของดาบโซโลก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม skill อะไรก็ได้เนี่ยที่มันเป็น skill AOE นะครับ เพื่อเราเนี่ยจะลากมอนทีละเยอะๆเนาะ มันจะได้แบบว่าเสร็จภารกิจในรวดเดียวนะครับ นี่ครับ รอบนึงเนี่ยก็ได้เงินเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วฟาร์มง่ายฟาร์มเร็วด้วย ผู้เล่นใหม่ยังฟาร์มได้เลยทุกคน ถ้ามี skill ที่ผมบอกไปนะครับ ที่เป็น skill AOE อ่ะ เราเริ่มเกมมาปุ๊บ ไปหาผลปีศาจจากในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผล Phoenix เนี่ย เอามาปุ๊บแล้วเราก็มายืนฟาร์มผลปีศาจที่นี่เลยเนาะ รับ quest ที่นี่ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้เงินมาแล้วนะครับ ทุกคน เกือบล้าน เกือบล้านสี่เลยนะ คือมันฟาร์มง่ายมากๆอะทุกคนเนี่ย แล้วเราก็ฟาร์มอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอาอีกสักภารกิจหนึ่งก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมลากมาเลยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะยิ่งหาผลที่เป็น skill AOE หรืออะไรก็ได้เนี่ยที่มันสามารถตีเป็น AOE ได้นะครับ ผมแนะนำให้มาที่นี่เลย ถึงมันจะนานหน่อยนะ แต่ว่าเราก็ได้ stat ไปในตัวนะครับ ได้เงินด้วยเป็นไง ได้เงินด้วยนะครับ ได้ stat ด้วย แต่มันจะฟาร์มนิดนึงแหละ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จะจ๋าเลยอ่ะ เพราะ stat เรามันน้อย แต่ว่าถ้าเราฟาร์ม stat ตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ stat ค่าพลังที่เราจะต้องฟาร์มด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ผลปีศาจเนี่ย ค่าผลปีศาจมันก็จะขึ้นเนาะ แล้วเราก็ได้เงินทีเนี่ยแบบโอ้เท่าไหร่นะ ภารกิจแบบผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็250,000 250,000ภารกิจ 2 ภารกิจเนี่ยก็ไปปลดล็อกไอ้ภารกิจ 500,000ได้แล้วนะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะ จุดต่อไปครับ จุดต่อไปเนี่ยผมแนะนำเลยนี่ครับ เป็นจุดที่อยู่หน้าเกาะใหม่เลยครับทุกคน เกิดมาปุ๊บเจอปั๊บเลย ก็คือเกาะของสโมเกอร์ครับ คือเกาะของสโมเกอร์เนี่ยเป็นเกาะที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยครับ แล้วเป็นจุดที่น่าจะฟาร์มดีที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วเนาะ อันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ ผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยฟาร์มง่ายฟาร์มสบายแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะ จากมารินฟอร์ดนะครับได้เงิน1ล้านใช่ไหมทุกคน นี่ ถ้าทุกคนฟาร์มมารินฟอร์ดจนสบายแบบผมแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ย้ายมาที่นี่เลยเนาะ ที่นี่เนี่ยจะได้เงินจากมารินฟอร์ดนะครับหลายเท่ามากๆ มารินฟอร์ดได้1ล้านนิดๆนะครับ อยู่นี่ทุกคน ได้เท่าไหร่ทุกคนคิดว่า นี่ครับ รับภารกิจที่2นะ ย้ำนะครับว่าภารกิจที่2 ภารกิจที่2เนี่ยมันง่ายกว่าภารกิจแรกเยอะมากๆเราจะได้จาก quest นี้เนี่ยประมาณ5ล้านครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ5ล้านฮะ คือมันได้เยอะจริง นี่ แล้วจุดฟาร์มเนี่ยผมก็แนะนำอย่างนี้เลยนะทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครับ ให้ทุกคนขึ้นมายืนตรงนี้ นี่ ยืนตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฟาร์มเลย คือเราต้องลากมอนมาก่อนนะทุกคน นี่ แล้วก็ AFK skill ไปเลยครับ เห็นไหม เนี่ยอาจจะเป็นใช้ดาบโซโลก็ได้ นี่ที่เป็น skill AOE นะครับ ฟาร์มค่า stat ไปด้วยเนาะ นี่ครับ ง่ายไหม ทุกคนคิดว่าง่ายไหม ได้ทีละ5ล้านเลยนะ แต่ผมแนะนำนะ ให้ฟาร์มมารินฟอร์ดให้สบายก่อนนะครับ แล้วค่อยย้ายมาที่นี่ ไม่งั้นเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าผู้เล่นใหม่จ๋าๆแล้วแบบห้าวสายรีบร้อนนะ มาที่นี่เลยครับ ผมแนะนำเลย มาเลย <laughs> ถ้าเราไม่รีบเนาะ AFK ฟาร์ม stat ไว้ก็ได้นะครับ เราจะได้ตังค์ด้วยเนาะ ภารกิจแรกเนี่ยก็ได้ทีละ1ล้านนะทุกคนครับ 1 ล้าน quest เดียวเราสามารถที่จะฟาร์ม stat ไปด้วย แล้วก็ไปปลดล็อกไอ้ที่ปลดล็อกภารกิจ quest ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมทุกคน ผมได้มาแล้วนะครับ 5 ล้าน 5 ล้าน คือแบบสบายไหมทุกคน คิดดูดิ stat ผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นจุดหลักๆนะครับ 2 จุดที่ผมใช้ในการฟาร์มนะครับ ทุกคนครับ ไหนๆก็ไหนๆละ อีกสักรอบนึงก็แล้วกันนะครับ มายี่ นี่ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อไงว่าแบบ เฮ้ย มันขี้โม้หรือเปล่า มายี่ นี่ แนะนำครับ ลากมอนมาก่อนเนาะ ลากมาเยอะๆครับ จุดตรงไหนก็ได้ลากมาเลย คือมันจะได้ทีละ10ตัวไงทุกคน ถึงไหมอ่ะ อันนี้ถึง10ตัวไหม บางทีมันก็ไม่ถึง10ตัวนะครับ ทุกคนครับ เนี่ยก็ฟาร์มไปเลยครับ นี่ ตายไปแล้ว1แต่เอาจริงๆนะทุกคน ถ้าใครที่สามารถ ขอผลฟินิกซ์จากเพื่อนหรือไปซื้อผลฟินิกซ์หรือผลอะไรก็ได้หรือ skill แต่มันต้องเป็นผลแหละทุกคนผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยจำเป็นมากๆครับ skill ผลที่มันเป็น AOE อ่ะถ้าทุกคนหาซื้อมาได้เนี่ยหรือขอจากเพื่อนมาได้นะครับผมแนะนำให้มาฟาร์ม stat ที่นี่เลยนะ มายืน AFK ฟาร์ม stat ผลที่นี่ครับแล้วก็อย่าลืมรับภารกิจไอ้ตรงนี้มาด้วยเราจะได้1ล้านใช่ไหมทุกคนครับ พอเราได้1ล้านปุ๊บเราก็ไปปลดล็อก quest เลยเป็นไง สบายด้วยนะครับได้ stat ผลด้วย ฟาร์มไปเลยตรงเนี้ยชิวๆประมาณนี้ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าเนี่ยฟาร์มสบายที่สุดแล้วเนาะ ถ้าผมพูดตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะทุกคนครับ โอเคฮะทุกคนฮะแล้วนี่เนี่ยผมก็ฟาร์มได้อีกแล้วนะครับ5ล้านเป็นยังไง โอเคทุกคนก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับจุดฟาร์มที่ผมอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนเนาะโอเคครับทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายไหนๆก็ขอลองตี Smoker หน่อยละกันนะฮะทุกคนครับ มาดิสโมเกอร์ โอ้โห ดอกเดียวจอด ผมยอมเลยคนที่ตีบอสเก่งๆอ่ะเขาจะต้องแบบ มีความพยายามมากอ่ะทุกคน คือแบบว่าโอ้โหตีบอสกันเก่งมากเลยนะถ้าแบบว่าตีแล้วไม่